วิชาโปรแกรมกราฟิกสำหรับการออกแบบเว็บไซต์ หน่วยที่ หก การออกแบบเว็บไซต์โดยโปรแกรม Adobe Dreamweaver สาระการเรียนรู้ของหน่วยที่ หก นี้จะประกอบด้วยแม่แบบเว็บไซต์หรือ Template ส่วนประกอบของโปรแกรม Adobe Dreamweaver การสร้างไซต์ การสร้างไฟล์ การกำหนดชื่อเรื่อง การสร้างเมนู การใส่ภาพสไลด์ การดูตัวอย่าง โปรแกรม Adobe Dreamweaver เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการออกแบบเว็บไซต์โดยเฉพาะและเป็นที่นิยมมากที่สุดโปรแกรมหนึ่งเพราะใช้ง่าย สร้างเว็บไซต์แบบ Responsive ได้ และสามารถอัปโหลดเว็บไซต์เข้าสู่ระบบอินเทอร์เน็ตได้ด้วย นอกจากนี้ยังสามารถใช้แม่แบบเว็บไซต์จาก Bootstrap ที่ใช้งานง่ายและไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายทำให้เว็บไซต์ที่นำเสนอธุรกิจมีความสวยงามและน่าสนใจมากยิ่งขึ้น แม่แบบเว็บไซต์หรือ Template นะก็คือหน้าแรกของเว็บเพจที่เป็นเหมือนต้นฉบับ โดยหน้าอื่นของเว็บจะมีรูปแบบเดียวกันกับหน้าแรกของเว็บเพจ แต่ในปัจจุบันแม่แบบเว็บไซต์จะนิยมใช้ Bootstrap เพราะ Template เหล่านี้ปรับแต่งได้ง่ายเพื่อให้ทุกคนใช้งานได้ เฟรมเวิร์กของ Bootstrap ได้รับการจัดทำเป็นเอกสารอย่างดี ได้รับการสนับสนุนอย่างดี และได้รับความนิยมจากเจ้าของธุรกิจนักพัฒนาและนักออกแบบทั่วโลก Bootstrap เป็นหนึ่งในเฟรมเวิร์กที่ใช้มากสุดสำหรับเว็บไซต์ โดยเฉพาะเว็บไซต์ชั้นนำบนอินเทอร์เน็ตกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ Bootstrap ซึ่งผู้ออกแบบเว็บไซต์รู้จักกันดีว่ามีประโยชน์ในสถานการณ์ที่สร้างเว็บไซต์เพื่ออุปกรณ์เคลื่อนที่เป็นอันดับแรก โดยเน้นที่การพัฒนาเว็บส่วนหน้า Bootstrap เปิดตัวในปี สองพันสิบเอ็ด ได้รับการอัปเดตและรองรับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาในขณะที่ส่วนแบ่งการตลาดน้อยกว่า สองเปอร์เซ็นต์ แต่ปัจจุบันมีการใช้เพิ่มมากขึ้นกว่า สิบ เท่า หนึ่งในคุณสมบัติเด่นของ Bootstrap ก็คือมีความยืดหยุ่น สามารถใช้กับชุดส่วนติดต่อผู้ใช้งานหรือ User Interface ต่างๆ และรวมเข้ากับระบบภาษาการออกแบบ Bootstrap ก็คือชุดเครื่องมือ Open Source นะ ก็คือใช้ฟรีนะครับ ที่มีชื่อเสียงที่ใช้สำหรับการออกแบบเว็บไซต์แบบ Responsive หรือให้เหมาะสมกับมือถือหรือแท็บเล็ต โดยนำส่วนในส่วนของ เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส JavaScript มาพัฒนาเป็นแหล่งเครื่องมือสำหรับการออกแบบหน้าเว็บไซต์ ซึ่งเป็นไลบรารีที่เติบโตอย่างต่อเนื่องและกำลังเป็นที่นิยมใช้อย่างมาก เพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้จึงนำ Bootstrap มาใช้ด้วยนั่นแน่ ประโยชน์ของแม่แบบเว็บไซต์นะครับ Bootstrap Bootstrap นำเสนอ Utility ที่หลากหลายนะรวมถึงตัวเลือกในการสร้างส่วนตอบสารผู้ใช้ที่หลากหลายสำหรับเว็บไซต์ องค์ประกอบเหล่านี้มีตั้งแต่แบบฟอร์มธรรมดาไปจนถึงรายการขั้นสูง เช่นเมนูแบบเลื่อนลง แถบนำทาง แท็บ และแบบฟอร์ม สอง Bootstrap สามารถสร้าง Template สร้างปลั๊กอิน หรือวางเนื้อหาได้ทุกที่ที่ต้องการบนหน้าเว็บ และการทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบเว็บที่ตอบสนองเช่น พี เอช ดี หรือการออกแบบเว็บกราฟิก สามารถแปลงได้อย่างง่ายดายใน Bootstrap นั่นคือสิ่งที่ทำให้สามารถสร้าง Template Bootstrap ได้อย่างแม่นยำ คือเราจะไม่ใช้ Template แบบเดิมๆละนะที่ Save As ระวางนะระบุตรงไหนแก้ได้ตรงไหนแก้ไม่ได้ แต่ สมัยใหม่นี้เราจะใช้ Bootstrap สามหนึ่งใน Utility ชั้นนำที่มีให้ใน Bootstrap ก็คือเส้นทางที่รวดเร็วสำหรับการออกแบบเว็บที่ใช้งานได้กับทุกอุปกรณ์ ส่วนประกอบทั้งหมดที่คุณสามารถใช้ใน Template Bootstrap สามารถปรับเปลี่ยนตามขนาดหน้าจอใดก็ได้ นอกจากนี้ยังมีระบบ grid ที่ช่วยให้จัดตำแหน่งและปรับขนาดองค์ประกอบต่างๆของหน้าจอได้ง่ายขึ้นเนื่องจากระบบสร้างขึ้นเพื่อจัดการกับการเปลี่ยนแปลงในหน้าต่างเบราว์เซอร์หรือขนาดหน้าจอ จึงสามารถกระจายเนื้อหาข้ามคอลัมน์หนึ่งไปยังอีกคอลัมน์หนึ่งเพื่อการออกแบบที่ตอบสนองได้ มาดูส่วนประกอบของโปรแกรม Adobe Dreamweaver ในเวอร์ชันนี้เราจะใช้เวอร์ชัน สองพันสิบเอ็ด สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ หน้าจาก็จะเป็นแบบนี้นะครับพอเราเข้ามาก็จะเป็น Welcome to Dreamweaver we glad you here นะก็คือยินดีต้อนรับสู่ Dreamweaver นะครับแล้วก็คลิกที่ Create New คลิกที่ Create New ตรงนี้อ่าเพื่อสร้างก็จะปรากฏหน้าจอแบบนี้นะหน้าจอก็จะประกอบด้วยเครื่องมือในไฟล์เมนูนะเมนูประกอบด้วยเมนูไฟล์ไฟล์ก็จะประกอบด้วย New Open นะเปิดสร้างใหม่การบันทึกก็จะอยู่ในตัวนี้นะครับส่วนเมนู Edit นะเมนู Edit เมนูที่สองนี่ก็จะมีเรื่องของการ Copy การวางนะการลิงก์นะส่วนใหญ่ก็จะใช้อยู่แค่นี้เมนูที่สามเมนู View เมนู View ก็จะดูว่ามุมมองนะแบบโค้ดแบบ Split นะแบบ View Mode นะแบบ Live Code อีกเมนูหนึ่งเมนู Insert มี Insert ก็จะเปิดด้วย Insert Image นะ Heading นะหรือตารางก็จะ <coughs> Navigation การนำทางหรือภาษา เอช ที เอ็ม แอล Bootstrap เมนู Tool เมนู Tool ก็จะประกอบด้วยเครื่องมือต่างๆนะใน Library ใน Template หรือภาษา เอช ที เอ็ม แอล หรือ ซี เอส เอส เมนูไฟล์เมนูไฟล์ก็จะประกอบด้วยการค้นหาหรือการแทนที่ เมนู Site อันนี้ก็อันนี้สำคัญก็จะจุดเริ่มต้นจะสำคัญอยู่ที่ Site เนี่ยนะเราจะสร้าง site ใหม่นะครับแล้วเมนูต่อไปก็คือเมนู Windows เมนู Windows ก็อันนี้ก็สำคัญนะก็เพราะจะเป็น panel ต่างๆ ที่จะให้แสดงในหน้าจอของเรา panel ที่จะปรากฏหน้าจออยู่ตลอดเวลาที่เราใช้บ่อยก็ DOM นะหรือไฟล์นะครับ แล้วเมนู Help Help ก็คือเรื่องของการเรียนรู้เกี่ยวเรื่องของโปรแกรม Dreamweaver ต่างๆนะเกี่ยวกับเรื่องของโปรแกรม เมื่อเรารู้ส่วนประกอบอีกอันนึงก็มีจะมีคำว่า Code นะ Split Live Code ก็คือจะเป็นหน้า เอช ที เอ็ม แอล ล้วนๆเลยนะใครที่เก่ง เอช ที เอ็ม แอล ก็มาแก้ไขมาเปลี่ยนแปลงตรงนี้ได้ ตัว Split ก็จะเป็นเรื่องของตัวพื้นงานนะตัวที่ใช้ทำงานกับตัว เอช ที เอ็ม แอล ก็จะอยู่คู่กัน สามารถพอเราคลิกตำแหน่งตรงนี้ เอช ที เอ็ม แอล ก็จะโชว์ตำแหน่งที่เราต้องการเลย เราก็สามารถแก้ไขได้ และอีกอันก็คือตัว Live ตัว Live ก็คือจะมี Live แบบ Design Live ก็คือเนี่ยหน้าจอปกติที่เราเป็นพื้นที่ที่ทำงานอย่างเดียว นี่ก็จะเป็นแถบเครื่องมือต่างๆนะเป็นกล่องเครื่องมือ อันนี้ก็จะเป็นชื่อไฟล์นะชื่อไฟล์ มีกี่ไฟล์ก็จะโชว์ตรงนี้ให้หมดเลย ตรงนี้ก็จะเป็นตัว control ตัวย่อย่อขยายนะ หรือ minimize maximize แล้วก็ตัวนี้ก็ออกจากโปรแกรม ตัวนี้ก็เป็น panel เห็นไหม panel ไฟล์ ใน panel ไฟล์ก็ยังมีแท็บ library มี insert มี ซี เอส เอส designer เราจะรู้เลยว่าตอนนี้เรากำลังทำงานอยู่ตรงไหน แล้วส่วนใน panel ดอม แล้วก็คือจะมีเห็นไหมมีรายละเอียดหมดเลยนะเราทำอะไรบ้างก็จะโชว์ตรงนี้ ตัวนี้ก็จะบอกขนาดของงานของเราว่ากำลังขนาดเนื้อที่เท่าไหร่ และตัวนี้ก็จะเป็นตัว preview ที่ดูได้ทุกขนาดของอุปกรณ์ อ่ะ <coughs> ก่อนอื่นเราก็จะมากำหนดไซส์ก่อน การกำหนดไซส์มีความสำคัญมากในการทำเว็บนะโดยโปรแกรม Adobe Dreamweaver ไม่ว่าจะสร้างเว็บไซต์ใหม่หรือแก้ไขเว็บไซต์เก่าที่เคยทำมาแล้ว การกำหนดไซส์เป็นขั้นแรกของการทำเว็บด้วยโปรแกรม Adobe Dreamweaver เป็นการกำหนดให้โปรแกรมทราบที่อยู่ของไฟล์ต่างๆ ของเว็บไซต์ที่ได้ทำไว้แล้วนะทำให้โปรแกรมสามารถดึงมาแก้ไขได้ เครื่องมือต่างๆของโปรแกรม Adobe Dreamweaver นั้นจะทำงานโดยอ้างอิงไซต์ที่ได้กำหนดทั้งหมด ถ้าไม่ได้กำหนดไซต์ก็จะทำให้เครื่องมือเหล่านั้นไม่สามารถใช้ได้เลยสำคัญไหมสิ่งแรกที่ต้องเข้าใจในการทำเว็บไซต์คือไฟล์ทั้งหมดทั้งรูปภาพไฟล์เอกสารต่างๆ เช่น เอช ที เอ็ม แอล หรือไฟล์วิดีโอ หรือไฟล์รูปภาพ Image ที่อยู่ในเว็บไซต์เนี่ยจะถูกรวมอยู่ในโฟลเดอร์เดียวกัน ซึ่งจะเรียกโฟลเดอร์นั้นว่า local root folder มาดูขั้นตอนการสร้างไซต์ ก่อนอื่นเราสร้างโฟลเดอร์ไว้ก่อนนะสร้างโฟลเดอร์เพื่อเก็บข้อมูลเก็บไฟล์ทั้งหมดไว้นะสร้างอันในที่นี้สร้าง responsive ศูนย์หนึ่งก็แล้วกันสร้างไว้บน desktop ง่ายหน่อยนะเสร็จแล้วพอเราเข้าโปรแกรมมาเสร็จปุ๊บหน้าจอตรงนี้เนาะเราก็ไปคลิกที่เมนู site คลิกที่ new site นะพอคลิกที่ new site เสร็จก็ให้เราพิมพ์ชื่อ site name ในที่นี้ชื่อพิมพ์คำว่า giving ไว้นะ site name giving อ่าพอเราพิมพ์ชื่อ site เสร็จแล้วเราก็มาเลือกตรงนี้ browse for folder นะอยู่ในช่อง local site folder ก็คือเราไปเลือกโฟลเดอร์ของเราที่เราสร้างไว้แล้วนะเพื่อเก็บงานเราก็คลิกที่ select folder ก็จะโชว์ตรงนี้เช็คตรวจสอบให้ถูกต้องไหมถูกไหมอยู่ desktop โอเค ถ้าถูกต้องเราก็คลิกที่ปุ่ม save อ่าก็ตรง panel ชื่อชื่อไฟล์นี่จะปรากฏชื่อไซต์ขึ้นมาให้นะเราก็ตรวจเช็คเลย อ๋อ ไซต์ giving อยู่ในไดรฟ์ C อยู่ใน desktop นะ ชื่อโฟลเดอร์ตัวนี้ ถูกต้องแล้วเราก็พร้อมที่จะลงมือ ถ้าตรงนี้ผิดตั้งแต่แรก เราก็ทำงานผิดตั้งแต่แรกเลย ตรงนี้สำคัญนะอ่าพอเราสร้างเสร็จเราก็สร้างไฟล์ เราก็คลิกเมนูไฟล์แล้วก็ new นะในที่นี้เราก็เลือก new document ครับสายแบบในที่นี้เราจะเลือกคำว่า bootstrap นะเพราะเราจะสร้างแบบ responsive ให้เราเลือกแบบ bootstrap นะเสร็จแล้วเราก็คลิกที่ create นะปึ๊บอ่าอย่าลืมตรงนี้ <coughs> คำว่า bootstrap ให้คลิกตรงนี้ด้วยนะ อย่าลืม โทษที ให้คลิกเอาเครื่องหมายถูกออก include a pre-built layout เอาเครื่องหมายถูกออกนะก็จะเป็นแบบนี้นะ create new เอาตรงเอาเอาปุ่มตรงนี้ออก เอาเครื่องหมายถูกออกนะเสร็จแล้วก็คลิกที่ create โอเค เรียบร้อย ก็จะปรากฏหน้าตอนนี้ ก็จะมีไฟล์ เจ เอส มาให้เรียบร้อยเลยนะครับเสร็จแล้วเราเซฟก่อน อันดับแรกเซฟไฟล์เซฟหน้าแรกจะต้องตั้งชื่อไว้ index เสมอ อยู่ในโฟลเดอร์ที่ชื่ออะไร responsive ศูนย์หนึ่ง ตรงนี้คลิกที่ปุ่ม save สังเกตว่าสังเกตว่าจะมีโฟลเดอร์ขึ้นมาให้อัตโนมัติคือ ซี เอส เอส กับ เจ เอส ก็คือ JavaScript กับ ซี เอส เอส ให้อัตโนมัติเห็นไหมก็จะโชว์ใน panel นี้เลยนะไฟล์ชื่อ index dot html โฟลเดอร์ เจ เอส แล้วก็โฟลเดอร์ชื่อ ซี เอส เอส นะนี่ไฟล์ตรงนี้จาก untitled ก็เป็นเปลี่ยนเป็น index ละโอเคเรียบร้อยสร้างไฟล์เสร็จเรียบร้อย อันนี้คือเป็นหน้าแรกจะต้องชื่อ index เราจะมาทำอะไรบ้าง <coughs> ดูนี่ให้ชัดๆนะไฟล์ index นะเปลี่ยนไปแล้วไซส์อันนี้ประกอบด้วยไฟล์ชื่อ index มีโฟลเดอร์ เจ เอส ซี เอส เอส ให้อัตโนมัติ เราคลิกที่เมนู Windows แล้วคลิกที่ Property ขึ้นมานะ Panel Property นะเพื่อใช้งานนะครับอ่าเราคลิกตรงนี้ตำแหน่งตรงนี้ ตรงนี้รู้สึกจะเป็น Carousel นะ Carousel ที่เป็นกรอบคุมให้เราก่อนเรียบร้อยอัตโนมัติเลยนะตัว Carousel ตัวนี้เราคลิกเราจะสร้างเมนูตรงนี้นะเดี๋ยวกำหนดชื่อเรื่องก่อนนะคลิกที่คลิกที่พื้นงานตรงนี้ก็ได้นะก็ในเกาะใน panel ชื่อ property ก็จะโชว์คำว่า document title เราก็แก้เปลี่ยนเป็นชื่อ gift drink shop ตรงนี้จะเป็นตัวที่โชว์ชื่อเรื่องนะของของหน้าแรกนะเราตั้งชื่อ gift drink shop ก็แล้วกันนะครับมาคลิกที่เมนู insert เอ้ยแท็บที่ชื่อ insert ของ panel file ตรงนี้นะของ panel insert ตรงนี้ เราจะมี insert เปลี่ยนตรง เอช ที เอ็ม แอล นี้เป็นเป็น bootstrap component เราจะใส่ทุกอย่างให้เป็นแบบ bootstrap ให้หมดนะครับ เราจะขึ้นคอนนี้มา container มาเห็นไหมอันนี้คือจะจะเป็น bootstrap component เดี๋ยว carousel ตรงนี้การ์ดที่เราจะใช้บ่อยๆ เดี๋ยวเราใช้ตัว container ใช้ grid row with column ใช้ carousel ใช้การ์ดนะใช้จำ jumbotron นะครับ jumbotron ที่เราจะใช้บ่อย อ่าเราจะสร้างเมนูก่อน คลิกที่พอเราเลือกตัวนี้ นะพอเราเลือก insert นะเราก็ค้นหาคำว่า navbar นะเราเลือกคำว่า navbar navbar ก็จะมีให้เลือกจะเอา navbar แบบไหน เราจะเลือกบอกว่า navbar fix to top ก็คือให้ อยู่ด้านบนนะให้อยู่ด้านบนเสมอ พอเราคลิกเสร็จก็จะมา แบบเมนูให้อัตโนมัติเลย เห็นไหม navbar มีมีเมนูชื่อ home link drop down disable แล้วก็มีปุ่ม search ให้เราด้วยด้วยต่างหากนะครับ เสร็จละ การใส่ภาพสไลด์นะ carousel นะก็เราไปเราคลิกด้านล่างนะเราให้ให้ต่อจากตรงนี้นะครับแล้วก็ไปเลือก insert คลิกที่ carousel carousel ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยก็จะขึ้นมาให้อัตโนมัติเลย ตัวนี้ carousel นี้ก็คือจะเป็นภาพสไลด์สามภาพ นะให้อัตโนมัติก็จะปรากฏอยู่ล่าง menu bar ตรงนี้อ่าเป็นส่วนที่สองเสร็จละ ต่อไปเราจะดูตัวอย่าง เราก็คลิกที่ เราเซฟก่อนนะไฟล์เซฟก่อน พอเซฟเสร็จเรียบร้อย เราคลิกที่ที่เครื่องมือ preview ตรงนี้ แล้วเลือกเบราว์เซอร์แบบ Google Chrome อ่าแล้วก็ preview ตัวอย่าง หรือเราคลิกเมนูไฟล์ Real Time Preview แล้วก็เลือก Google Chrome ก็ได้นะครับ ได้ทั้งสองอย่าง ถ้าเรายังไม่ได้บันทึกเขาก็จะถามให้เราว่าบันทึกก่อนไหมเราก็ yes นะบันทึก to index ก็ตอบ yes ไป แล้วก็คลิกที่โอเค ก็จะโชว์หน้าบนเบราว์เซอร์นะ บนเบราว์เซอร์ก็จะเป็นอันนี้ชื่อเห็นไหมชื่อที่ title ที่เราตั้งไว้เป็น gift shop ไอ้ gifting shop ตรงนี้นะแล้วก็จะขึ้นเมนูมาบาร์มาให้ตรงนี้ แล้วก็เป็น carousel ตรงนี้อ่า พร้อมที่จะใช้งานละนะครับ อ่าอันนี้คลิกดูภาพที่สอง ถ้าเรา preview อ่า restore down ย่อส่วนลงมา เราย่อส่วนเห็นไหมก็จะเป็นหน้านี้เห็นไหมเหมาะกับทุกอุปกรณ์ดู ดูเบราว์เซอร์ที่ย่อลงมาในส่วนของอุปกรณ์มือถือ ก็จะขึ้น menu bar ตรงนี้ เราคลิกที่ menu bar ตรงนี้ก็จะขึ้นแถบแนวนอนมาให้อันนี้ถ้าสมมติว่าดูตัวอย่างในโทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ตก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ หรือเราคลิกที่เครื่องหมายจุดสามจุดตรงนี้ก็ได้ถ้าเราไม่คลิกที่โดสอคลิกจุดสามจุด นะเลือกเครื่องมือสำหรับพัฒนานักซอฟต์แวร์ นะ เลือกเครื่องมือเพิ่มเติม แล้วก็มาเครื่องมือสำหรับพัฒนาซอฟต์แวร์ก็จะขึ้นแบบนี้ เราคลิกที่ตัวนี้อุปกรณ์เสริมก็ได้นะครับ หรือเราจะเนี่ยตัวนี้มันจะมีให้เลือกนะว่าจะดูใน iPad หรือจะดูใน iPhone หรือจะดูในมือถือยี่ห้อไหนก็จะมีนะมีให้เลือก นะ Galaxy ก็ได้ iPhone ก็ได้ iPad ก็ได้ Galaxy Note ก็ได้นะครับ ก็ดู เออเห็นไหมถ้าดู iPhone นะก็จะเป็นแบบนี้ นะครับเราก็คลิกตรงเมนูก็จะขึ้นเมนูย่อยออกมาแบบนี้ให้ ถ้าเราปิดนะออกไป close close สองครั้งนะ close ตรงนี้ครั้งหนึ่งแล้ว close ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะกลับมาหน้าสู่หน้าจอปกติ นะที่จริงแล้วเราสามารถคลิกขวาและ inspect หรือตรวจสอบได้ก็จะขึ้นเหมือนกันนะครับ เนี่ยเห็นไหมคลิกขวาคลิกที่ตรวจสอบหรือ inspect แล้วก็จะเลือกรูปแบบของโทรศัพท์ของอุปกรณ์ตรงนี้ ก็จะโชว์ได้เหมือนดูได้หลายแบบนะ นะครับได้ สาม แบบ จะ minimize ก็ได้นะครับ หรือจะใช้คลิกที่จุด สาม จุดดูนักเครื่องมือนักพัฒนาซอฟต์แวร์ก็ได้ หรือจะคลิกขวาแล้วก็เลือกตรวจสอบหรือ inspect แล้วก็มาเลือกอุปกรณ์นี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะก็ จบหน่วยที่ หก เพียงเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปหน่วยที่ เจ็ด เลยนะสวัสดีครับ